เฮ้ยไอสองหนุ่มนี้มันไปจีบสองสาวอ่ะไอดอนดูดิข้างๆอ่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่สาวครับ
สวัสดีค่ะ
คนไหนโสดครับ
เป็นแฟนกันค่ะ
เออผมผมขอเป็นด้วยได้ไหมครับอยู่ตรงกลางเลยอะไรเงี้ยผมชอบโดนลุมอะไรเงี้ยได้ไหมครับ
อ๋อ
พอดีผมไม่เคยเห็นนางฟ้าเลยตกสวรรค์อะไรเงี้ย
ได้
อ่ะไหนไหนครับกอดผมเลยครับอ่ะลุมกอดผมหน่อยครับ อ่ะหนึ่งสองสาม หนุ่มๆก็หนุ่มๆก็ไม่ต้องอิจฉานะครับก็คือผมผมเพิ่งเข้าเมืองมานะครับก็โดนแบบสาวๆลุมล้อมแล้วก็แบบอุ้ย อุ้ย พี่ครับทาโรออนกลิ่นอะไรครับเนี่ย
เอาละครับผมและตอนนี้ครับผมอยู่กับไข่หวานครับ ดารานะครับเทนนิ่งกอเลเทนนิ่งกับดอนนะครับ
อินฟูอินเดียครับอันนี้อินฟูอินเดียนะครับ
อินฟูอินเดีย
เฮียกู ทุกคนครับวันนี้ผมโดนฝึก พี เอฟ พี เอ็น นะครับผมไม่เคยลงไม่เคยเลื้อนตั้งแต่เล่นมา สามสี่ ปีไม่เคยได้วงไม่เคยได้ใบไม่เคยมีปัญหาไม่เคยชนใครเลย แบบแบบไม่เคยแบบตั้งใจชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้ย จะทำได้ไหมวะ ว่าไงว่าไง
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมมาก
อ่าคันเอาแนวนี้วันนี้ นั่นแหละแล้วฟังไอ้ดอนบอกสามสองหนึ่งบนรถใส่เลย
อือฮะ
ไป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 
เออเอาเลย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 
ฮัลโหลครับพี่ยืนขวางทางทำไมครับพี่ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่
ชนมันดิชนกูทำไมเนี่ยชนให้หมดเก็บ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 ให้หมด
เก็บอะไรครับ
เฮ้ยน้องเลือดหล่อน้องน้องน้อง
ฮัลโหลครับอย่ายืนขวางทางครับพี่ที่มีเยอะแยะพี่ เอ้า
ลงระเบิดลงดิลงดิลง
ไม่รู้ยังไง เฮ้ย หนีแล้วกูหนีกูหนีเฮ้ย โอ้พี่ชายใจเย็นพี่ค่อยๆพูดค่อยๆจาพี่ ค่อยๆพูดค่อยๆจาพี่ ฮัลโหลพี่ชายวิ่งตามผมทำไมเนี่ยผมไม่ใช่ดารานะพี่เฮ้ย ช่วยด้วย
ฝั่งนี้ก็โดน
ฮัลโหลพี่ชายเดินตามทำไมพี่ ฮัลโหลพี่ชายผมไม่ใช่ดาราพี่
ดาราเลยเฮีย
อย่าอย่าอย่ามาขอ
ดาราเลยเฮีย เอ็งมาที่น้อง
ดอนดอน
ไอ้เฮ้ยไอ้จะเลื่อนทำไมเฮ้ยฮัลโหลกูถามมึงจะเลื่อนทำไมเนี่ย เขามาถ่ายรูปโปรโมทประเทศดีๆเนี่ยไอ้นอนอยู่นะไอ้นอนผู้ใหญ่ไอ้ผู้หญิงอ่ะเฮ้ยมึงจะเลื่อนทำไมกูถาม เฮ้ย เฮ้ย หยุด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 อย่าอย่าเลยครับอย่าเลยครับผมขอร้องครับผมขอร้องผมขอร้องถือว่าช่วยกันครับถือว่าช่วยกันเด็ก
นี่ตื่นมามันน่าจะเอาต่อปะเนี่ย
เอาต่อก็ดีดีอ่ะรอเยอะ
ไม่ครับเฮียอุ้ยเฮียขอเช็คหน่อยเฮีย เออ อืม เย
ไม่ผมผมมาช่วย
เฮ้ย
้
นะอันนี้อันนี้ฆ่าผมทำไมเนี่ยผมมาช่วยนะคือผม
โอ้เฮียพี่สาวเขาวันนั้นน่ะ
นี่ก็คือไอ้ไอ้สาวคนนี้มันเลื้อนผมเลยจะมาฆ่ามันไง
ไม่เดี๋ยวตื่นมาผมต้องต่อนะครับ
บอกว่าเอาตีเนียนเลยตีเนียนเลยจำไม่ได้จำไม่ได้
พี่ชายครับฆ่าผมทำไมครับพี่
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
พี่ครับ <laughs> มันไม่คุยเลย
<laughs> ฆ่าเลย
พี่ชาย
วิ่งมาใส่ก็โดนดิ
โอ้โหนอนกันเป็นพักเลยโอ้โห
โหพี่ชาย
เรียกหมอยังเนี่ย
นะครับรุ่นใหญ่ช่วยหน่อยครับชุบหน่อยครับ
ผมจะคุยผมจะคุย
เรียกหมอยังเนี่ย เฮียเอ้ย
ก็คือผมผมโดนเลื้อนไงผมเกิดแล้วครับไม่ต้องชุบครับไม่ต้องชุบชุบผู้หญิงดีกว่า
ชุบผมหน่อยครับ ผมไม่ได้มาลงมาเรือนนะครับพี่ พี่ชายช่วยผมด้วยผมไม่ได้มาลงมาเรือนแต่ว่าเขาทำผมมา
ฮัลโหลครับพี่ชายใหญ่ครับเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ จำความไม่ได้ครับ
จำความไม่ได้
อุ้ยช่วยด้วย <laughs> ฮัลโหลพี่ชายค่อยๆคุยกันฮัลโหลสุดหล่อพี่ชายฟังผมก่อนพี่ฟังผมก่อนฟังผมหน่อยพี่ผมไม่ใช่อย่างที่พี่คิดพี่ชายฟังก่อนโหสุดหล่อฮัลโหลพี่ฟังก่อนขอร้องฟังก่อนดี
มาก่อนดิ ไอ้ตัวกำลังกลับมาเรเบล
อันนี้ผมหรือพี่ชายครับที่เลื้อนเนี่ย
ฮัลโหลครับคุณผู้ชาย
โอเคไปรุ่น
ฮัลโหลครับผู้ชาย
ไปครับ
เออเป็นเป็นอะไรกับสองคนนี้หรือเปล่าครับ
เออเขาบอกผมชุบเมื่อกี้
ใช่หรือเปล่าสองคนนี้เขาเลือนนะ
ใช่ ใช่เหรอ
ไม่ได้เลื้อนครับ
เขาได้บายนะสองคนเนี้ย
พี่ดูครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ดู
ใช่ครับ
เอาดี
ใช่ใช่
เอาดี
พี่ดูหน้าเขากับหน้าผมใครจะเลื้อน
ใช่ครับ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้เมื่อกี้
กว่ากันครับพี่
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่ไม่ไม่รู้ไม่เป็นไรครับไม่รู้ไม่เป็นไรครับ
เรียบร้อยไปนอน โอเคครับ
โอ้ยแล้วมันอุ้มไว้เลยอ่ะไอ้นี่ติดใจกูจัด
สลับเบาะไงอะ
อุ้ยมันอุ้มอีกแล้วอ่ะโอ้ย
ปูนสิ
<laughs> ติดใจไข่หวานแล้วเหรอ
ติดใจอะไรกูจัดโอ้ย
ลุมแล้วลุมต่อยมันลุมต่อยมันเอ้เอ้เอ้ทำเสียงอะเอ้เอ้แบบสะใจอะ
เออเออได้ได้
อ่าโอเค
เอาตอนไหนเกิดตอนไหนวะ
เราเราเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตอนนี้สามสองหนึ่งเอาต่อยต่อยเองหัวเขียวนะสามสองหนึ่ง
เออ เออเออ
กึ๊ด เก่าหรอไอ้สัตว์เก่าหรอเก่าหรอ ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เกิดเกิดเปิดแต่เด็กก็ตัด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 พร้อมพร้อมแปม
ฮัลโหล ฮัลโหลกูไม่รอดอีกแล้ว อะไรวะ
แก๊งตัดอ้อยของมาเยือนผมครับช่วยด้วยครับ
คนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
อ่าผมผมจะโปรโมทประเทศนะครับผมจะโปรโมทประเทศ
ช่วยผมด้วยครับ
เรียบร้อยปวดหัวเลย
ไปแล้ว ตั๋วบินลัดฟ้าเนี่ย
โอ้ย
ส่งตัวผมหน่อย
จะมาเช็คโดนเช็คเองนะเฮีย
ส่งส่งผมหนะครับส่งผมหน่อยครับส่งผมหน่อยครับไม่อยาก
ขออนุญาตตรวจบัตรผู้หญิงได้ปะขออนุญาตตรวจบัตรผู้หญิงได้ปะ
ไม่อยาก คิว ยู ไอ ที อ่ะส่งได้ไหมส่งได้ไหม นายกส่งได้ไหมไม่อยาก คิว ยู ไอ ที อ่ะ
อะไรนะครับ
ไม่อยากออกเองอ่ะนายกส่งได้ไหม
จัดอ่ะคอนเทนต์จัดอ่ะ
นายกครับมันเป็นครั้งแรกของผมผมโดนล่อลวงมา ผมไม่ได้ด่าสักคงสักคำเลยนะครับ
ขำเอง
สามกิโลครับ
โอ้นั่งใส่ข้อหายาวเนี่ย
ผมไร้เดียงสานะครับนายก
เอ่อยังไม่ได้นี่ช่องเลยอ่ะช่องไหนวะ
แบนเน็ตบายแอดมิน
ฮัลโหลครับให้ผมตื่นเถอะครับเอ้า